สภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ร่วมกับมูลนิธิ Miracle of Life ครับ มอบถุงยังชีพตามโครงการน้ำพระทัยพระราชทาน และโครงการหนึ่งใจช่วยเหลือผู้ประสบภัย ในพื้นที่ตำบลท่าอิฐ อำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรีครับ ร้อยตำรวจโท ดรมนัส โนนุช ประธานมูลนิธิ Miracle of Life ประธานสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์เป็นประธานมอบสิ่งของถุงยังชีพนะครับพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจำนวน หนึ่งพันห้าร้อย ชุด ตามโครงการน้ำพระทัยพระราชทาน และโครงการหนึ่งใจช่วยเหลือผู้ประสบภัย ที่บริเวณลานหน้าที่ทำการองค์การบริหารส่วนตำบลท่าอิฐ อำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรี ด้วยเกิดสถานการณ์อุทกภัยอันเนื่องมาจากการเพิ่มปริมาณการระบายน้ำของแม่น้ำเจ้าพระยา ประกอบกับมีฝนตกหนักติดต่อกันหลายวันครับ ซึ่งส่งผลกระทบต่อสาธารณชน และก่อให้เกิดอันตรายต่อชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน ซึ่งสถานการณ์อุทกภัยค่อนข้างหนัก มีบ้านเรือนประมาณ ห้าพัน หลังคาเรือนได้รับผลกระทบ เบื้องต้นทางองค์การบริหารส่วนตำบลท่าอิฐครับ ได้ดำเนินการบรรเทาด้วยการทำเตียงชั่วคราว บรรเทาความเดือดร้อนให้แก่ประชาชนมากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ เตียง และทำสะพานทางเดินเท้าเพื่อสัญจร และกระสอบทรายนะครับอีกประมาณ เจ็ดหมื่น กระสอบ เป็นการช่วยเหลือและบรรเทาความเดือดร้อนให้แก่ประชาชนครับ